สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้จะนำฮวงจุ้ยเสริมรวยนะคะ มาฝากทุกๆคนกันค่ะนะคะ ใครๆก็อยากที่จะร่ำรวยนะคะ และในเรื่องของฮวงจุ้ยก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะทำให้การทำมาหากินมันคล่องขึ้นเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในบ้านนะคะ เก็บเงินเก็บทองอยู่ร่ำรวยได้ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือกระแสชี่ค่ะ กระแสชี่คือกระแสลมที่เข้าบ้านนะคะ เวลาที่บ้านเนี่ยเปิดประตูรับให้ลมหลั่งไหลเข้ามาพัดเข้ามาในบ้าน นั่นคือการเพิ่มกระแสชี่นะคะ เข้ามาในบ้าน เวลาที่กระแสชี่เข้าบ้านแล้วควรที่จะกักเก็บกระแสชี่ให้อยู่ในบ้านนานๆ ค่อยออกไปที่หลังบ้านนะคะ ดังนั้นประตูหน้าบ้านไม่ควรที่จะตรงกับประตูหลังบ้านหรือหน้าต่างหลังบ้าน ไม่ควรที่จะตรงกัน เพราะกระแสชี่เข้ามาแล้วออกเลย เก็บเงินไม่อยู่ค่ะนะคะ ดังนั้นควรที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของประตูหรือว่าหาม่านกั้นหรือหาตู้กั้นนะคะ ให้กระแสชี่เข้าบ้านแล้วกระเด้งกระดอดนะคะ เข้ามาชนเพดานชนพื้นชนหน้าต่างชนประตูตรงนั้นตรงนี้ของภายในห้องแล้วค่อยไปที่หลังบ้านแล้วออกที่หน้าต่างหลังบ้านหรือประตูหลังบ้านค่ะ จะช่วยทำให้เงินทองไหลเวียนเข้ามาในบ้าน หาเงินง่ายหาเงินคล่องนะคะทำมาค้าขึ้นค่ะนะคะ ต่อไปค่ะเวลาที่จะกักเก็บเงินเนี่ยเราดูที่ห้องน้ำค่ะนะคะ เงินทองจะเก็บอยู่เก็บได้ดีเก็บได้นานก็คือห้องน้ำห้องน้ำนะคะ ควรที่จะมีพื้นที่ไม่เท่ากันกับระดับพื้นนะคะ ควรที่จะไม่เท่ากันกับระดับพื้นบ้านหรือสูงกว่านะคะ ห้องน้ำควรที่เวลาที่เราเข้าก้าวเข้าไปเนี่ยควรที่จะต่ำกว่าระดับพื้นห้องน้ำต่ำกว่าพื้นบ้านปกติ ประมาณสักห้าเซนสิบเซนค่ะนะคะ และห้องน้ำขนาดห้องน้ำไม่เล็กหรือไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านจะช่วยทำให้กักเก็บเงินทองได้อยู่ หาเงินเข้าบ้านแล้วเก็บเงินอยู่รวยอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ต่อไปค่ะการนอนนะคะ ผู้ใหญ่ของบ้านผู้ใหญ่สุดไม่สมควรนอนหน้าบ้านค่ะ เพราะถ้านอนหน้าบ้านเหนื่อยสุดนะคะ ดังนั้นผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายนะคะ คุณปู่คุณย่าควรที่จะนอนหลังบ้านนะคะ นอนท้ายบ้านเลยนะคะ ห้องนอนของผู้หลักผู้ใหญ่นอนหลังบ้านจะเป็นที่เคารพนับถือของคนภายในบ้านนะคะ เป็นที่เชื่อฟังของคนภายในบ้านแล้วก็ไม่เหนื่อยคุมทุกคนอยู่นะคะเอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เวลานอนนะคะ ไม่สมควรที่จะนอนให้หันเท้าออกนอกบ้าน หรือว่าหันศีรษะออกนอกบ้าน ออกนอกประตูบ้าน เราจะดูที่ประตูหน้าบ้านนะคะ ประตูที่อยู่หน้าบ้านไม่ใช่ประตูรั้วนะ ประตูหน้าบ้านนะคะ เราควรที่จะนอนขวางบ้านค่ะนะคะ ถ้าคนโสดนอนหันหัวไปทางขวา คนมีคู่แล้วแต่งงานแล้วนะคะ ก็ หันหัวไปทางซ้ายนะคะเอ่อถ้าเราหันเท้าออกนอกบ้านป่วยค่ะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะคะทำมาหากินก็เจ็บออดๆแอดแอดทำมาหากินไม่ได้เต็มที่ก็ไม่รวยสักทีนะคะดังนั้นนอนให้นอนขวางบ้านนะคะก็ยึดประตูหน้าบ้านแล้วนอนขวางบ้านค่ะเอาง่ายๆคนโสดหันหัวไปทางขวาและคนมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วหันหัวไปทางซ้ายค่ะ ต่อไปฮวงจุ้ยต่อไปนะคะก็คือการที่ห้องพระไม่สมควรอยู่ในห้องนอนค่ะนะคะห้องพระควรที่จะอยู่นอกห้องนะคะแต่ถ้าเราอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นคอนโดที่มีห้องเดียวจำเป็นที่จะต้องมีห้องพระหรือหิ้งพระอยู่ภายในห้องนอนนะคะก็ควรที่จะมีม่านกั้นหรือว่ามีตู้กั้นมีฉากกั้นนะคะแต่ถ้าบ้านเราปกติธรรมดาแล้วนะคะห้องพระควรที่อยู่อยู่นอกห้องแล้วก็ ทิศทางของห้องพระหรือว่าหน้านะคะหน้าของพระพุทธรูปหันออกหน้าประตูบ้านค่ะนะคะจะช่วยส่งเสริมทำให้สิ่งไม่ดีต่างๆนะคะไม่สามารถที่จะเข้ามาภายในบ้านได้ค่ะนะคะต่อไปค่ะเวลาห้องนอนเนี่ยนะคะไม่ควรที่จะมีคานไม่ไม่ควรที่จะนอนใต้คานนะคะเพราะคานหนักๆหรือว่าฝ้าหลุมนะคะที่มันบุ๋มลึกขึ้นไปเนี่ยแล้วเรานอนใต้ฝ้าหลุมหรือว่าคานนะคะมันเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับนะคะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่แน่นะนอนนานๆอาจจะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะนะคะแสงไฟก็สำคัญค่ะหลอดไฟแสงไฟนะคะที่อยู่ ส่องลงมาบนเตียงส่องตรงๆแหละลงบนเตียงอ่าส่องตรงไหนเจ็บตรงนั้นนะคะแสงไฟนะคะตรงส่องที่ขาปวดขาค่ะส่องที่ท้องปวดท้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับ ภายในช่องท้องนะคะส่องที่หัวเป็นไมเกรนปวดหัวบ่อยดังนั้นแสงไฟไม่สมควรที่จะอยู่ตรงกับเตียงนะคะควรอยู่ที่จะเยื้องเยื้องออกไปนะคะจะได้ไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะต่อไปค่ะในเรื่องของบันไดนะคะบันไดบ้านควรที่จะเป็นบันไดทึบมากกว่าบันไดที่โล่งๆนะคะเพราะบันไดที่ทึบๆจะสามารถทำให้ช่วยทำให้คนในบ้านนั้นนะคะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะแล้วก็รายจ่ายออกน้อยลงนะคะรูรั่วรายจ่ายออกน้อยลงนะคะจะทำให้เก็บเงินอยู่ค่ะนะคะต่อไปค่ะบ้านนะคะควรที่จะต้องมี มีความโล่งโปร่งแล้วก็แสงสว่างนะคะอย่างเพียงพอไม่สมควรที่จะอึบทึบนะคะไม่ค่อยมีลมระบายหรือว่าแสงส่องไม่ถึงอันนี้ไม่ค่อยดีนะคะบ้านควรที่จะให้เปิดบ้านเปิดหน้าต่างเปิดประตูนะคะให้ลมหลั่งไหลเข้ามานะคะลมโกรกเข้ามาในบ้านนะคะเข้าหน้าบ้านแล้วออกหลังบ้านช่วยเพิ่มกระแสกระแสชีนะคะแล้วก็แสงสว่างนะคะอย่างเพียงพอไม่ใช่ว่าส่องตลอดเวลาถ้าส่องตลอดเวลาบ้านร้อนไม่ดีนะคะเอ่อธาตุหยินหยางมัน ไม่สมดุลมันไม่ balance ดังนั้นก็แสงสว่างต้องเพียงพอด้วยนะคะดังนั้นก็ บ้านควรให้มีลมผ่านแสงสว่างอย่างเพียงพอจะทำให้เพิ่มนะคะพลังงานแห่งการดึงดูดเงินทองนะคะแล้วก็สุขภาพของคนภายในบ้านแข็งแรงค่ะ เอาละค่ะ ถ้าหากชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A นะคะ ก็สรรหามาฝากนะคะ เอามาทำเป็นคอนเทนต์นะคะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะได้เรียนรู้นะคะ รวมถึงเรื่องของเอ่อการปรับเคล็ดเสริมดวงต่างๆทำให้ชีวิตสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นนะคะ หาเงินหาทองได้ง่ายขึ้น รวมถึงมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ไว้นะคะทำคอนเทนต์ทุกวันทำคลิปทุกพันนะคะในเรื่องของการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่สิบสอง ราศีนะคะ การที่จะมีเรื่องของลายมือนะคะ หัตถพยากรณ์มาฝาก แล้วก็เรื่องของฮวงจุ้ยนะคะต่างๆที่จะปรับทำให้เสริมดวงทำให้รวยขึ้นค่ะนะคะ สิ่งดีๆพลังงานบวกมีที่นี่ที่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่กดติดตามกันไว้นะคะ ฟีดอื่นขึ้นเราจะหากันไม่เจอนะนะคะ และ kru.A ก็ต้องขอขอบคุณ Subscriber ผู้ติดตามของ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ ที่ยังคงวิวยังคงติดตาม Support Channel ของ kru.A อยู่นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับ kru.A ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ